ว้าวฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มตกแล้ว นี่และแล้วก็มาถึงแล้วเจ้า มาถึงแล้วมาแอปเปิลแอปเปิลตกแต่งของเราเด้อ นี่มาถึงริมน้ำละมาถึงตาน้ำตาเหือบ้านเขาละ เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปปูนนะไปซื้อเข้าไปอุ้ยตายตายไอ้อย่างนั้นนี่ ตายตายไอติมเขาก็นี่ ดีบ่พอเลิศอันนี้นะ นะ มันสุกแล้วนะ แต่มันมาสุกดีแต่ถ้ามันสุกดีมันจะสีส้มงามขนาดนั้นนี่นะ เพราะอย่าง ดอกสีชมพูขาวอะเม็ดในสีส้มอะ ไอเม็ดมันเกนสีส้มอะนะ ดูแม่เม็ดมันตกเนี่ย ถ้ามันสุกแต่มันจะเป็นสีส้มเลยเนี่ยงามขนาดเด้อแล้วปีนี้มันยังอย่างแกนน้อยเดียวเหรอ นะแกนหมายใหญ่วะ ทุกทีมันแกนใหญ่ใหญ่นะนี่ พอแกนมันเน่าคล้ายๆมาตัน มันเน่าปะนี่ แล้วมันเน่ามันเป็นชี่อะ เขาว่ากินได้ลองกินพอแล้ว อืม ส้มๆหวานๆล้ำมันกันฮะ เออ เปิดจะจับเพราะคนนี่ของหลวงนั้นนี่นะ เนี่ย เปิดห้องแอปเปิลตกแต่งเหนือสีส้ม แต่หวานด้วยว่ะ ขอเขาจะเอิมก่อนนี่ แต่คนไทยเขาว่ากินได้ว่ะ เนี่ย แกนปอปอก็สีแดงไว้นั่นน่ะ งามงาม สุดยอดเลย ว้ายแอปเปิลตกแต่งสีส้ม ดอกสีชมพู